ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่หนึ่ง kill หนึ่งกล่องนะครับ โชว์ที่เราเนี่ยจะมาเปิดกล่องกันในเกมทุก kill ที่ยิงได้นะครับพูดรู้เรื่องไหมเนี่ย โดยกติกาสำคัญก็คือจะต้องแจกของที่แพงที่สุดที่เปิดได้วันนี้ให้คนดูนะครับ นี่วันนี้เราอยู่กับ Shadow Case ครับนะ ซื้อมาแล้วครับกุญแจครับนะ เตรียมไว้ ยี่สิบ กล่อง skin ที่เดือดที่สุดที่ผมคิดว่าผมอยากได้วันนี้ก็คือ Q Confirm ครับ ยู เอส พี ครับ Q Confirm นี่คือคลาสสิกมากนะ คนที่เล่นเคาน์เตอร์มาตั้งแต่ยุคนั้นทุกคนคือนี่คือ ยู เอส พี หนึ่งที่สวยมากนะ
ของที่แม่งปืนแพงกว่ามีดเอ๊ะ
เออกล่องที่ได้มีดแล้วอาจจะเฉยๆนะครับ มีดก็คือมีดชกไอ้เหี้ยแต่ว่าถ้าได้มีดก็ก็ต้องแจกมีด
เออ
วิดีโอนี้ก็ถูกสปอนเซอร์โดย Skin dot Club นะครับผม Skin dot Club เป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการเกี่ยวข้องกับ Skin CS2 ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นเปิดกล่องตีบวก battle ซื้อขายแลกเปลี่ยนมีอีเวนต์ต่างๆ ให้ร่วมสนุกมากมายตลอดปีเลย เริ่มใช้เว็บ Skin dot Club ด้วยโค้ด NXZ ศูนย์ หนึ่ง หรือกดลิงก์ใต้ description เพื่อรับโบนัส เจ็ดเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับสำหรับผู้มีอายุมากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะฮะ
มึงโดนแน่ไอ้พวกโจร
เยโดหนึ่งคิวหนึ่งกล่องวันนี้ครับอยู่กับ Mirage ครับผม ตอน อี พี นู้นก็ Mirage นี่ที่ได้ถุงมืออะ
เออใช่นี่ไงบุญเรามันอยู่ด่านนี้ไง
เออ เฮ้ย
เฮ้ยมา
มาแล้วตัวแรก
เอ้ยกูรอรอเบรกเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยมึงเบ็ดกูอีกทีหนัก โอ้ยไม่น่าพีกว้างเลยกู อีกตัวแล้วสอง เออมาเราแรกสองคิวครับ
เอ้ยมาดิเอาหมดเลย
มากล่องแรกดีกว่า
โกโกไอ้ยไม่โกดิต้องแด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 ง
แดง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 โอ้โห
โอ้โห
โห
โบะโบะ
โบะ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 เฮ้ยเฮ้ยชมพูชมพู
โบะโบะ เอ้ยเออเอามาเปิดได้ดีเปิดได้ดีเปิดได้ดี
เอ้ยเปิดหัวได้ดีครับ
มันไม่เรียงว่ะเฮียแม่ง skip เลย skip ม่วงเลย
มาคิวครับ
ดีดีดี โยโหเขาเอาเรื่องว่ะ อีพีนี้
อุ้ยเฮียกูโดนดิง
โอ้ยหัวดิ้งหัวดิ้ง
โอ้
ว้า
โดนเป็ดยิงหัวแตกครับกูเปิดเลยเพื่อนเขาเล่นกันไปแดงแดง
เนี่ย ได้ได้
แดง แดงนะหมายถึงตัว skin นะสีแดงนะแต่ว่าเป็นปืนเกรดฟ้าไอ้เหี้ย เอ้ยปั้น เฮ้ยยิงไม่โดน
To be low one with B
เฮ้ยเอ้า
เออแม่งไอ้เหี้ยโนสโมก
เฮียกูเอ๋อไอ้สัสเออมาคิวมาคิวมาคิวเรื่อยๆเรื่อยๆมาสีแดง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 เฮ้ยทองก็ได้นะไม่ติดนะทองก็ได้นะ
เออจริงจริง
ทองก็ได้นะเอ้ยม่วงม่วงม่วงได้อยู
เอาม่วงไปเหรอสว่ยครับ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เนี่ย
เออ
เดี๋ยวโดหนึ่งวิหนึ่ง เอ้า
มาดิโอ้โหเกมเส้นมาดิ
เต็มเต็มเต็มหน้าแล้วเรามึงเดินเข้ามาเสียงดังจัดแต่เอ้ยเป้าดีดซะด้วย
ซ้าย เออไม่ดิไอ้เหี้ย มาดิเป้าดิเฮ้ย
สีม่วงครับมาแล้วครับโอ้โหสามศูนย์
เอาเรื่องฮะเอาเรื่อง
เฮ้ยฝั่งหนูถอดใจเกินเรื่องสามลาวเองไอ้เหี้ย
ถอดใจเลยวะยังเพิ่งถอดใจดีมาให้พวกกูคิวก่อน
จริง
ไปดีวะ
น่าจะเข้า B เฮ้ย เอ้าเฮีย top mid
มามามาเออมาดิสัตว์
โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย เฮียเอ็มโคตรทุเรศอะแรงอะไรวะเนี่ย เอ้า
โอ้ยหลังก็
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยังไม่ขึ้นมาตรงนั้นได้ไงวะ เออเออเอ้ยโอ้โหซ้ายมีโอ้โหแม่งอยู่เอหมดเลย
เอ้า สีแดงได้ไหมแดงได้ไหมอยากได้โคตรอยากได้สีแดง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 เอ้ยชมพูไปไม่ถึง
เออเออ โอ้ยชมพูโอ้ยนิดเดียว
อยู่ข้างๆครับ
อยู่ไหนล่ะจ๊ะเอ้ยอยู่ไหนอะเออเดี๋ยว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 รอรอเออเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้แอป แอปแอปแอป
เดี๋ยวรอดูให้เฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้ว
ไอ้ปานยิงไม่โดน
เอาเด็กแกล้งยิงกูแกล้งยิง
แป๊บนึงนะ เอ้ยมัน <laughs> เฮียโยน เออ
ไง
ไอ้เฮียขอโทษว่ะทีม
โดนปัด
เอ้หมดเลยเหรอ
เอ้ยหมดเลยเอยเยอะมากเออ
โอ้
Take a breath อ่า อ่า อ่าเฮ้ยโย
<laughs> maybe เก่งพักเบรกสักครับ นี่ไง
เออ
อีกตัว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 
สวยครับ โลกมนุษย์โลกมนุษย์เฮ้ยขวาเต็ม
เอ้ย
อ้า
โอ้โหยิงไม่โดน
เออไอ้เหี้ยตายหมดเลยสัตว์
ไม่เป็นไรมาอีกหนึ่งคิวครับ
แดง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 
โบ๊ะ
เสียงแตก
อยู่ในสโมกแน่เลย ตายหนึ่ง สอง โอ้โหยิงไม่โดนสองตัวครับกล่องแรกโบ๊ะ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 เอ้ยชมพูฟอนไซฟอนไซมิตี้ฟอนไซมิตี้
สอง ไอ้จมูก ฮะอะไรได้อะไร
ฟอนไซมิตี้
ไอ้เหี้ยเอาเรื่อง
อีคิวอีคิวคิวโบ๊ะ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 โอ้โห โอเค
ดิฟิวดิฟิว
โอเค
ขวาขวาขวา
ทันปะทันดิ
เหี้ยทันปะทันปะทัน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 สวย้
ทันทันคิด วู โอเคมาอีกหนึ่งคิวครับท่านผู้ชมโบ๊ะดีกว่าโบ๊ะดีกว่าโบ๊ะแล้วรวยโบ๊ะแล้วรวยหนึ่งสองสามโบ๊ะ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 
บอลเลยสวยเลยมึง เหี้ยสวยจัด
ไหนดูดิ front sight front sight เลยเลย minimal wear ได้นะเนี่ย
เออดีนะ
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ cutscene ฝั่งตอนเริ่มฝั่งโจรมันจะดู skin เฮ้ย one one market
ว้า ไอ้เหี้ย Jungle Connector
ไม่รู้กูวางแล้ว เฮ้ยช็อตตัวหนึ่งนะช็อตตัวหนึ่งช็อตสอง
สวย
โอ้โห
เออเอ้าไอ้เหี้ยแซดเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยใต้พาเลท
เฮ้ย นั่นไงไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว
เหี้ยเพื่อนกูโดนดิหลังแอนเลย
เหี้ยออฟ what the fuck
ฮะ
มึงยิงทะลุสโมกตายสองตัวคืออะไรอ่ะ
ไม่มีออฟราวสองอะนะ
เดี๋ยว เออสวยครับมีมาบ้านเรา
โอ้
เออ
มองไม่เห็น
นายไทยฮะนายไทยมา
สองตัวครับสองตัวมาแดงได้ไหมแดงได้ไหมแดง
มาดิ
แดง มึงใครเนี่ย
เออ
มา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 โบะแล้วโบะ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  เฮียกว่าจะตาย
nice สวยเว้ย
วู้มาเมื่อกี้สองคิวครับมาโบะต้องโบะต้องโบะต้องโบะแดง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 เฮ้ยแดงแดงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มา ได้ได้ได้ เฮ้ยได้เฮ้ยใช่เหรอคิว confirm เหรอ
StatTrak minimal wear ด้วย StatTrak ศูนย์จุดศูนย์แปดไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีกล่องมีกล่องเปิดกล่องกันไอ้เหี้ยโบะดีกว่าโบะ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 แดงแดงทอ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 ง
เรา เรา เออ
โอ้ไม่มี
โคตรเวอร์ไอ้เหี้ย เอ๊ะมาว่ะ
เราได้ฟอนต์ไซส์เก็บไว้ใช้อีกยังไม่หมดนะมีกล่องอีก
เออเอาดิเอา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 
โอ้ short ยังไม่มีเอ้ย connect connect ยิงไม่โดน ไม่เอาอะไรละทองครับทอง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 อะไรวะ
โอ้ ไอ้ตอนนี้แทงไปที่แม่หมื่นสองไอ้สัส
จริงเหรอ
แม่งเท่ามีดอันหนึ่งเลยอ่ะแพงมาก
ไอ้เหี้ยนี่หมื่นสองเหรอ
ไอ้เหี้ยโคตรแพงไอ้สัส จริง
เอ้า
เฮ้ยโอ้โหแม่งจังหวะแม่งเหี้ยมากแม่งปาระเบิดแล้วแบบพลิกคู่ไอ้สัส
มือสั่นเลยยังไม่โดนเลย
<coughs> จริงเอ้ย
เดาอะไรไม่ได้เนี่ยกูยืนสโมกอยู่เดี๋ยวแม่งก็ดันเอเมนมาฆ่ากูเชื่อกูวะ ฝากเข้า connect หน่อย
อะไรมึงอะอะไรมึงอะอะไรมึงล่ะอะไรมึงล่ะอะไรมึงล่ะ
เอ้ยแม่งดันจริงโอ้กูยิงไม่โดนเลยครับ
โหมันปืนสวยเหมือนกันนะเนี่ยขนาดแบบ
เอาเอาเอา เฮียโง่มีแต่ลิงเออตัวกูถือเนเกฟทำไมวะ
ไลฟ์สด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 ที่เหลือ
เออช่วงที่เพื่อนกูรอคอยมาเหลืออีกหกกล่องครับทอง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 เออกล่องนี้ได้ครบเลยนะฟ้าม่วงชมพูแดงเหลือทอง
เหี้ย เออ ฟ้าม่วงชมพู
ทองได้ไหม
เมา เมา
ถ้าทองออกนี่คือ หนึ่งสองโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
อุ้ยอุ้ย
ก็ยังม่วงนะก็ยังม่วงนะวันนี้ดวงมาวันนี้ดวงมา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 โบ๊ะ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 
อาริวม่วงว่ะ ม่วงว่ะม่วงว่ะ หนึ่งสองบ้า
โบ๊ะทองได้ไหมอยากได้ทองจังเลยกล่องเนี้ย
เออไปเนี่ย
คือ
ไม่ต้องทองก็ได้แดงอีกสักกระบอก
ผมอะชอบมีดชกมานานแล้วอยากมีมีดชกสักคู่
เนี่ยเพื่อไอ้สัส
มึงอีกแล้วไอ้สัสจริงเอ้ยชมพูผ่านโอ้โหทอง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 
ไม่ชมพูผ่านโอ้ เออ
มากล่องสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมต้องมีทองแล้วนะดอกนี้ทองครับทอง โอ้โห
โอ้โหเงียบกริบเลยอะ
เงียบกริบจริง
ไอ้เหี้ยนั่นมันลูปนรก
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวนะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหนึ่งคิวหนึ่งกล่องวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ Skin Club อีกครั้งที่มาสปอนเซอร์เรานะครับกับวิดีโอเปิดกล่องแบบนี้นะโคตรมันนะวันนี้ครับภูมิใจที่จะได้พูดประโยคนี้ครับของแจกครับโหเลือกถูกกล่องจริงๆ
โอ้โห
StatTrak ยู
เหี้ย
เอส พี เอส Q Confirm Minimal Wear Float ศูนย์จุดศูนย์แปด ครับอีกนิดเดียวจะ Fact New แล้วคือ Minimal Wear Look Fact New แถม StatTrak หมื่นกว่าบาทครับตัวนี้
จริง
แจกครับไอ้เหี้ยบ้ามากแจกครับเออกติกาอยู่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับอ่าก็สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์มันๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะกด sub แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ลงมีของแจกแบบนี้ก็จะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ลงทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์เลยนะครับนะฝาก NXZ ด้วยครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
มาคอมเมนต์นะครับมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับผม
สวัสดีครับ